Backaround เป็นท่าควงปากกาหมุนอ้อมรอบนิ้วชี้ที่สามารถฝึกได้ตั้งแต่แรกๆครับผม เนื่องจากท่านี้นั้นไม่ได้ใช้พื้นฐานเป็นท่าไหนมาก่อนเลยทำให้แม้แต่ผู้ที่เพิ่งเริ่มฝึกควงปากกาใหม่ๆก็สามารถฝึกได้ทันทีครับ ยังไงเดี๋ยวไปดูวิธีฝึกกันเลยดีกว่าครับผม เริ่มต้นฝึก Backaround นะครับ เราจะจับปากกาไว้แบบนี้ครับผม ก็คือเราจะจับให้ปากกาเนี่ยเหลือฝั่งหลังมือเยอะกว่า และเหลือฝั่งหน้ามือเพียงเล็กน้อยครับ โดยเราจะจับแบบคว่ำมือนะครับ แต่จะไม่คว่ำมือแบบขนานไปกับโต๊ะอย่างนี้เลยนะครับ เราจะเอียงขึ้นมาเล็กน้อยแบบนี้ครับผม เอียงให้ได้ประมาณ สี่สิบห้า องศานะครับ ไม่จำเป็นจะต้องถึงกับตั้งฉากกับโต๊ะแบบนี้นะครับ ให้เอียงเพียงแค่เล็กน้อยก็พอครับ และหลังจากนั้นเนี่ยเราจะทำการสะบัดข้อมือไปครับผม เพราะท่านี้นั้นเราจะไม่ใช้แรงดันจากนิ้วเลย แต่จะเป็นแรงดันจากการสะบัดข้อมืออย่างเดียวครับผม สะบัดข้อมือออกไปด้านหลังแบบนี้นะครับ สะบัดไปพร้อมๆกับปล่อยให้ปากกาเนี่ยหลุดออกจากนิ้วครับผม โดยในจังหวะที่เราสะบัดมือไปเนี่ย ให้เราหุบทั้งสามนิ้วนี้ลงเล็กน้อยครับผม เพื่อให้ปากกานั้นหลุดออกจากตำแหน่งนี้ครับ ให้ขึ้นไปหมุนบนหลังมือให้ได้ จะสังเกตว่ามือผมเนี่ยจะอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็คือทั้งสามนิ้วนี้เนี่ยจะงอลงเล็กน้อยเพื่อให้เกิดช่องว่างตรงนี้ให้เยอะขึ้น พยายามฝึกให้ปากกานั้นหมุนอ้อมรอบนิ้วชี้ให้ได้ก่อน โดยในช่วงแรกนั้นยังไม่ต้องโฟกัสกับการรับก็ได้ครับ ซึ่งถ้าหากใครทำแล้วปากกาไม่ค่อยหมุนอ้อมรอบนิ้วชี้นั้น ก็สามารถช่วยได้โดยการที่หลังจากที่เราสะบัดมือออกไปเนี่ย นอกจากที่เราจะหุบนิ้วสามนิ้วนี้ลงแล้วเนี่ย พยายามตั้งนิ้วชี้ขึ้น ก็จะช่วยให้ปากกาหมุนอ้อมรอบนิ้วชี้ได้ง่ายขึ้นครับ จนเมื่อคล่องแล้วเนี่ยก็ลองพยายามรับปากกาที่ตำแหน่งหนึ่ง สองดู โดยพยายามหุบสองนิ้วนี้ลงมาหลังจากที่ปากกาหมุนอ้อมรอบนิ้วชี้ครับ หรือถ้าใครที่ไม่ถนัดในการใช้สองนิ้วนี้เนี่ยก็สามารถใช้นิ้วโป้งบริเวณนี้ช่วยหยุดปากกาก็ได้เช่นกันครับผม ถ้าหากใครที่เริ่มคล่องแล้วเนี่ยก็ลองพยายามฝึกให้ทำได้โดยที่ไม่ต้องตั้งนิ้วชี้มากเกินไปดูครับ ก็จะทำให้ทำท่านี้ได้สวยงามยิ่งขึ้นครับผม เมื่อใครที่ฝึกท่า Backaround ธรรมดาคล่องแล้วเนี่ยอยากจะลองฝึกที่ตำแหน่งนิ้วอื่นๆก็สามารถทำได้เช่นกันครับ โดยตำแหน่งที่ฝึกได้ไม่ยากเช่นกันก็คือตำแหน่งนิ้วกลางครับผม หรือที่เรียกกันว่า middle back around หรือ mid back นั่นเองครับผม โดยแน่นอนว่าที่ตำแหน่งนี้นะอาจจะยากกว่าตำแหน่งนิ้วชี้อยู่ประมาณหนึ่งครับ เนื่องจากในจังหวะการทำนั้นนิ้วชี้จะเข้ามาเกะกะง่ายครับผม ดังนั้นส่วนใหญ่ที่ทำกันนั้นก็คือจะหุบนิ้วชี้ลงมาให้เยอะๆแบบนี้ครับ เพื่อให้ปากกานั้นไม่ตีนิ้วชี้หลังจากทำครับผม แต่นอกนั้นตำแหน่งนิ้วอื่นๆนั้นก็ไม่ได้แตกต่างจากเดิมเท่าไหร่ครับ ก็สามารถลองฝึกกันดูได้ครับ ท่า Backaround นั้นก็เรียกได้ว่าเป็นท่าที่สามารถฝึกได้ตั้งแต่แรกๆเลย เพราะไม่ได้ต้องการพื้นฐานของท่าไหนมาก่อนเลยครับผม ทำให้มือใหม่ก็สามารถเริ่มฝึกได้ทันที อีกทั้งท่านี้นั้นยังเป็นท่าที่นิยมใช้ในคอมโบค่อนข้างมาก เนื่องจากสามารถทำได้ง่าย และอยู่ในตำแหน่ง หนึ่ง สอง ซึ่งเป็นตำแหน่งที่เราสามารถใช้ได้บ่อยๆครับ และท่านี้ก็ยังเป็นพื้นฐานของท่ายากๆอีกหลายๆท่าเช่นกัน จึงเป็นอีกท่าหนึ่งที่ไม่อยากให้นักควงปากกาทุกท่านพลาดการฝึกไปครับผม ซึ่งเคล็ดลับสำคัญในการฝึกนั้นก็เหมือนกับท่าอื่นๆก็คือ พยายามฝึกควงปากกาให้ได้อย่างสม่ำเสมอ ฝึกให้ได้ทุกวัน วันละนิดวันละหน่อยก็ยังดีครับผม วันไหนยุ่งๆอาจจะ ห้าถึงสิบ นาทีก่อนนอนก็ได้ วันไหนมีเวลามากหน่อยก็อาจจะฝึก หนึ่งชั่วโมง สองชั่วโมงก็ได้เช่นกันครับ ช่วงแรกๆอาจจะยากสักหน่อย แต่ถ้าหากฝึกอย่างสม่ำเสมอนั้น เดี๋ยวจะค่อยๆทำได้ขึ้นมาเองแน่นอนครับ สำหรับวันนี้ก็คงขอจบไว้เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอตัวถัดไปครับผม สวัสดีครับ เริ่มต้นฝึก Backaround นะครับ เราจะจับปากกาไว้แบบนี้ครับผม ก็คือเราจะจับให้ปากกาเนี่ยเหลือฝั่งหลังมือเยอะกว่า และเหลือฝั่งหน้ามือเพียงเล็กน้อยครับ โดยเราจะจับแบบคว่ำมือนะครับ แต่จะไม่คว่ำมือแบบขนานไปกับโต๊ะอย่างนี้เลยนะครับ เราจะเอียงขึ้นมาเล็กน้อยแบบนี้ครับผม เอียงให้ได้ประมาณ สี่สิบห้า องศานะครับ ไม่จำเป็นจะต้องถึงกับตั้งฉากกับโต๊ะแบบนี้นะครับ ให้เอียงเพียงแค่เล็กน้อยก็พอครับ และหลังจากนั้นเนี่ยเราจะทำการสะบัดข้อมือไปครับผม เพราะท่านี้นั้นเราจะไม่ใช้แรงดันจากนิ้วเลย แต่จะเป็นแรงดันจากการสะบัดข้อมืออย่างเดียวครับผม สะบัดข้อมือออกไปด้านหลังแบบนี้นะครับ สะบัดไปพร้อมๆกับปล่อยให้ปากกาเนี่ยหลุดออกจากนิ้วครับผม โดยในจังหวะที่เราสะบัดมือไปเนี่ย ให้เราหุบทั้งสามนิ้วนี้ลงเล็กน้อยครับผม เพื่อให้ปากกานั้นหลุดออกจากตำแหน่งนี้ครับ ให้ขึ้นไปหมุนบนหลังมือให้ได้ จะสังเกตว่ามือผมเนี่ยจะอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็คือทั้งสามนิ้วนี้เนี่ยจะงอลงเล็กน้อยเพื่อให้เกิดช่องว่างตรงนี้ให้เยอะขึ้น พยายามฝึกให้ปากกานั้นหมุนอ้อมรอบนิ้วชี้ให้ได้ก่อน โดยในช่วงแรกนั้นยังไม่ต้องโฟกัสกับการรับก็ได้ครับ ซึ่งถ้าหากใครทำแล้วปากกาไม่ค่อยหมุนอ้อมรอบนิ้วชี้นั้น ก็สามารถช่วยได้โดยการที่หลังจากที่เราสะบัดมือออกไปเนี่ย นอกจากที่เราจะหุบนิ้วสามนิ้วนี้ลงแล้วเนี่ย พยายามตั้งนิ้วชี้ขึ้น ก็จะช่วยให้ปากกาหมุนอ้อมรอบนิ้วชี้ได้ง่ายขึ้นครับ จนเมื่อคล่องแล้วเนี่ยก็ลองพยายามรับปากกาที่ตำแหน่งหนึ่งสองดู โดยพยายามหุบสองนิ้วนี้ลงมาหลังจากที่ปากกาหมุนอ้อมรอบนิ้วชี้ครับ หรือถ้าใครที่ไม่ถนัดในการใช้สองนิ้วนี้เนี่ย ก็สามารถใช้นิ้วโป้งบริเวณนี้ช่วยหยุดปากกาก็ได้เช่นกันครับผม ถ้าหากใครที่เริ่มคล่องแล้วเนี่ย ก็ลองพยายามฝึกให้ทำได้โดยที่ไม่ต้องตั้งนิ้วชี้มากเกินไปดูครับ ก็จะทำให้ทำท่านี้ได้สวยงามยิ่งขึ้นครับผม เมื่อใครที่ฝึกท่า Backaround ธรรมดาคล่องแล้วเนี่ยอยากจะลองฝึกที่ตำแหน่งนิ้วอื่นๆก็สามารถทำได้เช่นกันครับ โดยตำแหน่งที่ฝึกได้ไม่ยากเช่นกันก็คือตำแหน่งนิ้วกลางครับผมหรือที่เรียกกันว่า middle Backaround หรือ mid back นั่นเองครับผม โดยแน่นอนว่าที่ตำแหน่งนี้นั้นอาจจะยากกว่าตำแหน่งนิ้วชี้อยู่ประมาณหนึ่งครับ เนื่องจากในจังหวะการทำนั้นนิ้วชี้จะเข้ามาเกะกะง่ายครับผมดังนั้นส่วนใหญ่ที่ทำกันนั้นก็คือจะหุบนิ้วชี้ลงมาให้เยอะๆแบบนี้ครับเพื่อให้ปากกานั้นไม่ตีนิ้วชี้หลังจากทำครับผม แต่นอกนั้นตำแหน่งนิ้วอื่นๆนั้นก็ไม่ได้แตกต่างจากเดิมเท่าไหร่ครับก็สามารถลองฝึกกันดูได้ครับ ท่า Backaround นั้นก็เรียกได้ว่าเป็นท่าที่สามารถฝึกได้ตั้งแต่แรกๆเลยเพราะไม่ได้ต้องการพื้นฐานของท่าไหนมาก่อนเลยครับผมทำให้มือใหม่ก็สามารถเริ่มฝึกได้ทันที อีกทั้งท่านี้นั้นยังเป็นท่าที่นิยมใช้ในคอมโบค่อนข้างมากเนื่องจากสามารถทำได้ง่ายและอยู่ในตำแหน่ง หนึ่ง สอง ซึ่งเป็นตำแหน่งที่เราสามารถใช้ได้บ่อยๆครับและท่านี้ก็ยังเป็นพื้นฐานของท่ายากๆอีกหลายๆท่าเช่นกันจึงเป็นอีกท่าหนึ่งที่ไม่อยากให้นักควงปากกาทุกท่านพลาดการฝึกไปครับผม ซึ่งเคล็ดลับสำคัญในการฝึกนั้นก็เหมือนกับท่าอื่นๆก็คือพยายามฝึกควงปากกาให้ได้อย่างสม่ำเสมอ ฝึกให้ได้ทุกวันวันละนิดวันละหน่อยก็ยังดีครับผมวันไหนยุ่งๆอาจจะ ห้าถึงสิบ นาทีก่อนนอนก็ได้วันไหนมีเวลามากหน่อยก็อาจจะฝึกหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงก็ได้เช่นกันครับช่วงแรกๆอาจจะยากสักหน่อยแต่ถ้าหากฝึกอย่างสม่ำเสมอนั้นเดี๋ยวจะค่อยๆทำได้ขึ้นมาเองแน่นอนครับ สำหรับวันนี้ก็คงขอจบไว้เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอตัวถัดไปครับผมสวัสดีครับ